แอฟทักษอร คัฟเวอร์เพลงรักควรมีสองคน รับบทการเป็นภรรยาน้อย เป็นอีกหนึ่งคนวงการบันเทิงที่มีแฟนคลับติดตามกันเป็นจำนวนมาก สำหรับนางเอกสาวสุด strong แอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ตั้งแต่มาเป็นพิธีกรรายการสามแซ่บก็ทำให้บรรดาแฟนคลับได้เห็นพัฒนาการความสวยแซ่บของแอฟทักษอรมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นลุคการแต่งตัว ในมุมที่ไม่เคยเห็น เรียกได้ว่าพลิกลุคสาวหวานกันไปเลยก็ว่าได้ ล่าสุดทำเอาแฟนๆกันฮือฮาไม่น้อย เมื่อแอฟทักษอรได้หันมาคัฟเวอร์เพลงดังอย่างรักควรมีสองคน ที่แม่แอฟได้พลิกบทบาทจากนางเอกแสนหวานเรียบร้อย มาเป็นภรรยาน้อยสุดแซ่บปะทะฝีปาก กับนางเอกรุ่นน้อง แยมมทิรา ที่รับบทเป็นเมียหลวง บวกกับพระเอกสุดหล่ออย่าง ริววชิรวิทย์ มารับบทผู้ชายที่ทุกคนก็อยากได้ ต้องบอกเลยว่ามีความแซ่บมากๆ จนแฟนเข้ามากดไลค์กันรัวๆ นี่แค่เห็นตัวอย่างเท่านั้นยังแซ่บขนาดนี้ รับรองได้เลยว่าแฟนๆไม่ผิดหวังกันแน่นอน ถ้าได้เห็นคลิปเต็มๆ ต้องรอติดตามกันต่อไปเลยค่ะ ว่าจะแซ่บขนาดไหน